สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้รถมาอยู่ที่ร้านจีนนะคะ แต่ว่าเป็นร้านจีนที่แบบขายของทั่วๆไปนะ ราคามันโอเค จะมาหาซื้อของฮาโลวีนให้ลูซี่นะคะ เดี๋ยวจะไปแวะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้านหลังนี้ด้วยนะคะ มาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะ ไม่ได้หาซื้อเลยนะคะ มาเดินดูของเฉยๆนะเพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไปซื้อของให้ลูซี่เสร็จแล้วนะ แล้วก็ไปแวะซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็นี่ค่ะ มาอีกแล้ว มาเก็บเกาลัดอะทุกคน ให้ดูดิเต็มแล้วนะ เก็บไปประมาณยี่สิบนาทีแบบก้มๆเงยๆนะ มันร่วงมาแบบเต็มไปหมดเลยนะ เพราะว่าเอ่อมันจะวายแล้วนะคะ มันก็ร่วงร่วงร่วงมาเยอะมาก แล้วแบบ จะกลับมาเก็บอีกรอบนึงนะบอกให้ <laughs> อยากจะพูด นี่แบบว่า คือมันมีอยู่สามต้นนะ สามต้นที่รถเก็บเนี่ย วนๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ หนักมาก โอเคกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะ หิวมากมายเลยค่ะ เราก็มาต่อด้วยมะเขืออบแล้วก็ปลาอันโชวี่นะคะ อืม พริกหวานค่ะ รสชาติดีมากเลยนะพริกหวาน มะเขือเทศก็อร่อยมากอ่ะ อืม เนื้อมันสุดยอดเลยนะทุกคน เนื้อมันฉ่ำน้ำมันเยอะมาก ปลาร้าสเปนเนี่ย ปลาอันโชวี่ค่ะ จะเป็นปลาร้าเนาะ เนื้อเค็มเค็ม โดยรวมมากินรวมกันนะ โอเคมาก เป็นหมึกกล้วยค่ะ ที่รถทำกินยังไม่หมดเมื่อวานนะ ก็ ยำแซลมอนด้วยค่ะ ยังไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้นะคะ วันนี้ก็เมนูแบบนี้ค่ะจบเลยนะ ชอบอาหารทะเลที่นี่มากเลย เนื้อมันนุ่ม มันแบบ มันเคี้ยวแล้วมันให้ความรู้สึกแบบ เนื้อมันแบบ นิ่มมาก นุ่มมาก ไม่เข้าใจ ไม่แข็งไม่อะไรเลย อืม หมึกแบบชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะ มารับเด็กน้อยแล้วนะ วันนี้เขาจะขอไปบ้านคุณปู่คุณย่าค่ะ จะไปไหน
ดูสิ บ้าน ปู่คุณย่า
จะไปทำอะไร ไปกินขนมเหรอ
อืม
โอ้ยวันนี้ใส่ชุดน่ารัก
ไม่รู้นั่ อย่างนี้
จะทำอะไรอ่ะ
ทำไม
จะทำอะไรอ่ะ
นั่น
ไม่อยู่แน่เลย
Pero yo oía pum, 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 pum. Y era Lucía. Eh, ¿qué tal estás? Bien, qué bien. Pues yo estoy muy atascadiña, ¿sabes?
¿Qué? ¿Qué tal? ¿No vale?
Uy,
¿Tiene mocos?
voy, yo te... De vos,
Ah,
una carga de campeonato.
sí. Ah, abuela, muy, muy...
Me empezó ayer, ayer a la noche.
Sí.
Muy atascada, muy
Ah,
terrible. ¿Qué? ¿Qué haces ahí?
¿qué busca Lucía?
¿Y qué busca ella?
Lucía, abuela tiene que descansar.
No, bueno, es lo mismo, pero estoy fastidiada.
Uy.
Me-
<laughs>
ayer a la noche me empezó. ¿Qué? Gordinflona. Mira, ves, ya tengo pimientos para envasar.
Ay, sí.
Mira.
Oh.
¿Ves?
Sí, sí.
Mira, ahí está. Ya tengo esterilizado esto,
Ajá, ajá. Para cuadro, sí, sí.
hervido, y ahora tengo que meterlo y volver a esterilizar.
Ajá.
Sí.
ว้าว เอ๊ะ เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ
Ven a decirle al abuelo que está afuera.
ฮะ
Hoy, me dejas, dejaste aquí el paraguas. No es este jueves.
ดู ข้าวโพดที่เก็บมานะ ดูดิเต็มเลยอ่ะ
¿Qué? ¿Qué pasó?
โอ้ย นี่
¿Qué me echas todo de campo?
เลี้ยงไก่โดยเฉพาะนะ
¿Qué?
เยอะแยะหมดเลย
Todo de campo, Gambero.
โอ้
No, no me eches de campo, que se me mancha todo.
มันเยอะมากจริงเนี่ย แกะยังไงเนี่ย หมด อือหือ ให้ไก่นะ คุณปู่นู่น ทาสีอยู่นะคะ
Te voy a ver. ¡Guau! ¡Qué guay, como abuelo! ¡Mira qué guay! ¡Qué chula!
แบมือ อ่า แม่ซื้อมาให้นะคะ เดฮาโลวีน อ่ะ เปิดดูบนโต๊ะแล้ว อ้าว <laughs> มันมีของแม่ด้วยนะ นั่น อันนี้ อันนี้ของแม่ อันนี้ของแม่ ของแม่โรส ฮาโลวีน อันนี้ของลูซี่ Hay más cosas มีอีก มีอีก เปิดเร็ว นี่
โอ้
<laughs> โอเคไหม
โอเค
มีหนังสือให้ด้วย Esqueleto กระดูก อันนี้อะไร เทียน เทียนลูก โอเคไหม
โอเค ขอบคุณค่ะ
จะพาลูซี่ไปเก็บแอปเปิลนะ ไม่รู้ยังมีเหลืออยู่อีกหรือเปล่า แต่ก็ คิดว่าน่าจะมีค่ะ ส้มตอนนี้ลูกใหญ่แล้วนะทุกคน
ไปส่งแบบ
นี่ โอ้โห ชิมซะเลยจากต้นเนาะ อันนี้ลูซี่อ่ะ อันนี้ อันนี้ อ่ะหนูจะกัดกันได้ไงอ่ะ มา เรามาชิมกันสิ เป็นยังไง
อืม อืม
โอ้ย นี่เดี๋ยวมันยังแข็งอยู่เลยนะ เปลือกหนามาก
กลับกลับ เป๊ะ
ระวังนะ
เป๊ะเป๊ะ
ชิม
เป๊ะ
ชิมเนี่ย เปรี้ยวเหรอ อืม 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 เปรี้ยวหน่อย แอปเปิ้ลสีทองนะคะ คุณปู่เขาอยากได้นะ เอาไปให้คุณปู่ค่ะ องุ่นไว้หมดแล้วนะทุกคน เหลืออยู่เนี่ย <laughs> เดินดูเมื่อกี้มีแต่ว่า แห้งเหี่ยวไปหมดแล้ว ลูซี่ก็ กินแอปเปิลหนึ่งลูกไหน กินแอปเปิลสีอะไรคะ สีแดง อร่อยไหม
อร่อย
อ๋อ ผลไม้ไม่มีแล้วนะคะ มะเดื่อเนี่ยมันอยู่บนสุดเลยนะ ลูกมันแบบว่าไม่ค่อยโอเคแล้วนะคะ มันฉ่ำฝนเกินไปนะ มันก็แบบเนี่ยแมลงหวี่เต็มไปหมดเลย ไม่โอเคแล้วค่ะ ไม่โอเคสักอย่างแล้วนะ
Me voy para allá. Y si tú me persigues, ya verás lo que te voy a hacer. Y si tú quieres que me persiga.
ได้ไม่เยอะนะ แค่พอไปทำกินนะคะ ประมาณนี้ เหนื่อย องุ่นได้มาแค่นี้เองอ่ะ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วของปีนี้นะคะ ไม่เป็นไร เรากินเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเก็บพริกกัน กับมะเขือเทศ ยังไม่มืดนะคะ ช่วงนี้จะมืดเร็วหน่อยนะ เพราะว่า มันเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะ ซี่เขาไปเล่นชิงช้านะ พริกทอดสเปนนะคะ ตอนนี้แบบว่า มันกลับมาดกอีกแล้วนะ ได้ฝนได้อะไรแบบหลายวันติดกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวจะรอให้มันแก่จัดๆเลยนะ อันนี้มีอยู่นิดเดียว อันนี้ก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ ลูกนะคะ อันนี้ด้วยนะ โอ้ยกำลังแดงเลยทุกคน โอ้ยอันนี้ยิ่งเยอะค่ะ นี่นี่เอาไว้เป็นเมล็ดทั้งนั้นเลยนะไอ้สีแดงๆเนี่ย โอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยนี่เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่มากข้างในมันจะขนาดไหน เมล็ดมันจะเยอะขนาดไหนเนี่ย นี่ได้ประมาณนี้นะคะพริกทอดสเปนนะ โอ้เม็ดสวยถือว่าโอเคมากเลยมันกำลังแบบ นวลน่ากินมากเลยนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาทอดกินกัน เห็นพริกเม็ดใหญ่ไหมคะเยอะมากเลยนะเนี่ยเราต้องมาตัดทั้งหมดเลยนะ ตัดให้มันแห้งแล้วก็เอาไปทำน้ำพริกเผา ก็เยอะมากเลยนะคะตัดจนเหนื่อยแล้วนะมืดแล้วด้วยค่ะเดี๋ยวจะเข้าบ้านละ เฮ้ย นี่นะประมาณนี้เลยตัดมะเขือเทศเชอรี่กันนะ มันแบบว่าไปหมดแล้วค่ะ นี่สวยมากเลยเอาไปใส่ส้มตำนะคะ เอาไปทำแกงน้ำเงี้ยวอีกรอบนึง ดอกงิ้วหมดก็ไม่เป็นไรนะเรามีพริกแกงเหลืออีกเพียบเลยค่ะ ก็จะได้นะ <laughs> มันก็จะได้น้ำเงี้ยวเนี่ยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะปลูกเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะ ผักที่ได้ในวันนี้นะแล้วก็มะเขือเทศค่ะจบแล้วสองทุ่มแล้วนะนี่นะวันนี้ที่รถไปเก็บมานะคะของฟรีทั้งนั้นนี่คือเกาลักนะคะเต็มตะกร้าเลยนะ ไม่ใช่แบบว่าแอบแฝงอะไรนะคะนี่เต็มตะกร้านะเกาลักทั้งนั้น และนี่เพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะ และนี่ก็แอปเปิลที่ไปเก็บมากับลูซี่นะ เกาลักของเมื่อวานค่ะ
เทให้หมดไหม
เทให้หมดเลยค่ะเทเลยลูกไหวไหมอ่ะหนักนะ
อี อี
มาเดี๋ยวแม่ช่วย
หนึ่ง สอง
แซ
สาม
ม ว้าวนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อือ
Así como un volcán, mamá.
อ่ะเอามันลงเอามันลงมาทางนี้
Hacemos un volcán.
อือฮึใช่เหมือนภูเขาไฟเลย
No, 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 de los de arriba no, los de arriba no.
อ่ะเอาแบบนี้เหรอ
Sí.
โอเคโอเค
Que los arriba dije que no.
นี่นะเห็นไหม มันพอๆกับแบบเมื่อวานเมื่อวานก็เต็มวันนี้ก็เต็มนะ <laughs> โอเคดีมาก
No tan largo no, porque se va a tapar.
ทำอะไร จะไปนั่งกินตรงไหนคะ
Sofá.
จะไปดูการ์ตูนเหรอ
อืม
ไม่กินให้เสร็จก่อนนะแล้วค่อยไป
อืม
คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ